สำหรับใครที่ใช้คีย์บอร์ด Mechanical อยู่แล้วใช้ switch tactile หรือว่า switch แบบ linear อยู่เนี่ยแล้วยังมีเสียงพิมพ์ที่ดังรบกวนคนรอบข้างอยู่ ผมแนะนำ switch ตัวนี้นะ เป็น switch สินค้าตัวใหม่จากทางร้าน Keypro นะครับผมเป็น switch แบบ Silent Switch ที่ค่อนข้างเงียบ ผมเลยอยากจะมาแนะนำแล้วก็รีวิวให้เพื่อนได้ดูกันนะครับผมถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย โอเคขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับผม ZAG TEEN วันนี้ผมก็มี switch ตัวใหม่จากทาง akko นะครับผมเป็น switch Silent Switch หรือว่าเป็น switch ที่พิมพ์แล้วค่อนข้างเงียบมากจาก switch แบบธรรมดาที่เราใช้กันเวลาพิมพ์แบบกดเบาๆยังมีเสียง แต่ตัวนี้เนี่ยเรากดแรงๆเนี่ยยังเงียบอยู่นะฮะในมือที่ผมอยู่นี่จะเป็น switch จากทาง akko นะผมเป็นเป็น switch linear และเป็น tactile นะผมตัวที่เป็นสีม่วงๆฝั่งนี้จะเป็น Fairy Silent หรือว่าเป็น switch แบบ linear นั่นเองเป็น switch จังหวะเดียวนะครับผมอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นสีเทาๆจะเป็น Penguin Silent นะครับผมจะเป็น switch แบบ tactile หรือว่าเป็น switch สองจังหวะทั้งสองตัวนี้เนี่ยเป็น switch Silent เหมือนกันเลยทั้งคู่ต่างกันที่จังหวะเดียวแล้วก็สองจังหวะนั่นเองนะครับผมแรงกดตัวนี้เนี่ยจะมีความต่างกันเล็กน้อยนะครับผมตัวนี้เนี่ยจะมีแรงกดหรือว่าต้องใช้น้ำหนักกดอยู่ที่ห้าสิบกรัมบวกลบห้าสิบกรัมเนาะส่วนตัวนี้เนี่ยจะในเว็บที่ผม search ดูจะต้องใช้แรงกดอยู่ที่ห้าสิบกรัม ถือว่าต่างกันนิดนึงนะผมแต่ถ้าได้ลองจริงๆแล้วเนี่ยความรู้สึกจะค่อนข้างต่างกันมากเลยในส่วนของการดีไซน์ตัวแพ็กเกจเนี่ยผมว่าทำมาได้ค่อนข้างสวยงามแล้วก็โดดเด่นเลยนะเพราะว่าเป็นกล่องแบนๆแบบนี้แล้วก็แยกโทนสีที่ค่อนข้างแตกต่างประเภท switch เลยนะผมส่วน switch ภายในกล่องมีกี่ตัวเหรอมีทั้งหมดสี่สิบห้าตัวอ่ะเมื่อเราเปิดตัวกล่องมาแล้วข้างในจะเป็นกล่องสีดำแบบนี้นะแล้วก็มีสกรีนคำว่า akko หรือว่าชื่อแบรนด์ของ switch นั่นเองนะจะเป็นสีม่วงๆอ่ะเหลื่อมๆนิดนึงถือว่าเก็บงานได้ค่อนข้างดีนะผมเมื่อเราเปิดหน้ากล่องมาแล้วเนี่ยจะ อืมมี switch อยู่ข้างในตัวนี้จะเป็นตัว Fairy Switch หรือว่าเป็น switch แบบ linear นั่นเองนะฮะเดี๋ยวผมขอแกะตัว Penguin Switch หรือว่าเป็นแบบ tactile คู่กันเลยนะฮะอ่าหน้าตา switch สองตัวก็จะอยู่ในแพ็กเกจแบบนี้นะฮะภายในกล่องนี่ก็จะมี switch อยู่ทั้งหมดสี่สิบห้าตัวนะผมก็ราคาตัวนี้อยู่ที่สี่ร้อยเก้าสิบบาทนะฮะในแพ็กเกจตัวนี้ก็เฉลี่ย switch ตัวละเท่าไหร่เรามาดูกันนะฮะก็สี่ร้อยเก้าสิบหารทั้งหมดสี่สิบห้าตัวอ่ะราคาก็อยู่ที่สิบ บาทจุดแปดสิบแปด สตางค์นั่นเองนะผมก็ถือว่าราคาไม่ได้สูงมากนะผมสำหรับ switch ที่คุณภาพระดับนี้ส่วน switch ตัวนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการ lube ให้จากโรงงานนะผมแต่ถ้าใครอยากได้เสียงกดที่เบากว่านี้ทางร้าน Keypro เนี่ยก็จะมีบริการ lube ให้ตัวละเก้าบาทนะผมก็ลองทักไปสอบถามทางเพจได้นะว่าสนใจจะ lube เนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างก็ลองทักไปถามได้นะผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของตัว switch ที่เป็น Fairy Silent Switch หรือว่าเป็น switch linear นั่นเองนะจะเป็น switch ออกสีชมพูและสีม่วงนั่นเองนะผมก็คือเป็น switch จังหวะเดียวแค่ยังไม่ใส่อะไรแล้วลองกดดูเนี่ยก็ค่อนข้างเงียบเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะฮะ เห็นไหมเงียบมากๆผมกดแรงๆยังไม่มีเสียงเลยส่วน switch ตัวนี้เนี่ยจะเป็น switch แบบห้า pin ด้วยกันนะผมก็ต้องลองแกะดูก่อนนะว่าคีย์บอร์ดของเพื่อนๆเนี่ยเป็น พี ซี บี แบบสาม pin หรือว่าห้า pin แต่ถ้าใครเป็นห้า pin อยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องกังวลนะสามารถซื้อมาแล้วก็ใส่ได้เลยไม่ต้องทำอะไรมากนะแต่ถ้าคีย์บอร์ดของเพื่อนๆเนี่ยเป็น พี ซี บี แบบสาม pin อันนี้เนี่ยก็อาจจะต้องซื้อมาแล้วมาตัดขาขั้วที่เป็นเศษสอง pin ข้างๆตัวนี้นะฮะนี่สามารถนำกรรไกรหรือว่าเอาอะไรก็ได้ที่ตัดได้นะผมก็ง่ายๆเลยก็คือกรรไกรตัดเล็บนะหรือใครมีอ่าพวกคีมปากแหลมก็สามารถตัดได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เนาะก็สามารถเสียบใช้งานได้แล้วส่วนตัว Penguin Silent หรือว่าเป็นตัว switch tactile เนี่ยที่เป็นสีเหลืองแล้วก็อ่าครีมดำอ่ะสามสีประมาณนี้นะทุกอย่างก็จะเหมือนกันกับตัวเมื่อกี้เลยนะครับผมก็ต่างกันแค่ประเภท switch นั่นเองตัวนี้ก็จะเป็นแบบสองจังหวะความเงียบเงียบเหมือนกันนะก็จะต่างแค่ feeling การกดเฉยๆนะผมอ่ะแบบนี้ ตัวนี้จะมีแรงต้านเยอะกว่าตัวเมื่อกี้นิดนึงนะฮะแต่ก็สามารถรู้สึกได้เพราะว่ามันเป็น switch สองจังหวะเนาะเสียงเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะเดี๋ยวผมจะแบ่งฝั่งนะฝั่งซ้ายจะเป็นอ่า linear ฝั่งขวาจะเป็น tactile ตรงกลางจะเป็น switch เดิมที่อยู่ในตัวของคีย์บอร์ดนะครับผมอ่าตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการประกอบชุด switch ใส่เข้าไปในตัวคีย์บอร์ดที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะแบ่งเป็นสามโซนนะโซนที่หนึ่งก็จะเป็นโซนสำหรับ switch linear ของตัว akko นะครับผมส่วนตรงกลางนี่จะเป็น switch เดิมๆของทางคีย์บอร์ดเนี่ยตัวนี้จะเป็น switch แบบ linear เหมือนกันแต่เป็นแบบธรรมดานะครับผมเวลากดก็จะมีเสียงดังนะครับผมแล้วก็ฝั่งขวาโซนนี้เนี่ยจะเป็นของ switch akko จะเป็นตัว tactile หรือว่าสองจังหวะนั่นเองนะครับผมเป็นแบบ silent switch ทั้งคู่นะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาประกอบเข้าไปแล้วก็เทียบเสียงระหว่างใส่ keycap แล้วก็ยังไม่ใส่ keycap นะว่ามีความเงียบต่างกันขนาดไหนเนาะ อ่ะถ้าสมมุติเพื่อนๆซื้อมาแล้วเนี่ยอย่าลืมสังเกตนะฮะว่าคีย์บอร์ดบางตัวมันบนล่างไม่เหมือนกันนะครับผมต้องดูดีเนาะระหว่างตำแหน่งไฟอันนี้ของผมจะอยู่ข้างบนบางคีย์บอร์ดบางรุ่นบางยี่ห้อเนี่ยไฟจะอยู่ข้างล่างนะก็ต้องกลับด้านคนละด้านกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวขาทองแดงข้างล่างเนี่ยจะหักเอาได้นะ แล้วก็วิธีการดูตัวคีย์บอร์ดเราเนี่ยว่ารองรับสาม pin หรือว่าห้า pin ให้ดูตัว พี ซี บี ข้างในนี่นะฮะจะสังเกตเห็นจะมีรูโบโบอ่าข้างบนจะเป็นหนึ่ง สอง สามข้างล่างอีกสี่ ห้านะครับผมแต่ส่วนใหญ่แล้วคีย์บอร์ดรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะรองรับห้า pin ทั้งหมดนะฮะแต่ถ้าเป็นคีย์บอร์ดรุ่นก่อนๆก็จะเป็นสาม pin ก็คือ เห็นรูข้างๆซ้ายขวาระหว่างรูใหญ่ไหมฮะ อันนั้นก็คือสองขาที่เพิ่มเข้ามานั่นเองนะ โอเค ตอนนี้ก็ได้สับ switch เรียบร้อยนะครับผม ฝั่งนี้จะเป็น switch จากทาง akko จะเป็น switch linear Silent อันนี้เป็น switch เดิมๆของตัวคีย์บอร์ดจะเป็น linear ธรรมดานะฮะ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น switch แบบ tactile Silent นั่นเองนะฮะผมจะเป็น switch สองจังหวะนะครับผมจะไม่เหมือนของสองอันนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาลองดูและลองฟังเสียงกันนะว่าแบบไม่ใส่ keycap เนี่ยมันต่างกันยังไง อ่ะผมลืมบอกไปว่า keycap ตัวนี้นะเป็นแบบ double shot นะจะค่อนข้างหนา keycap ก็มีผลต่อเสียงที่เรากดลงไปนะครับผม อ่า ประมาณนี้ อันนี้ผมเอาไมค์จ่อนะระยะไมค์กับคีย์บอร์ดประมาณ เกือบหนึ่งคืบประมาณนี้ห่างประมาณนี้นะครับผมเสียงผมอาจจะเบาลงหรือว่า เพี้ยนบ้างก็ไม่เป็นไรนะฮะ โอเค เราเน้นเสียงกด อ่ะ อันนี้เดี๋ยวผมจะกดตัว linear ก่อนนะฮะ นี่ผมกดแรงมากเลยนะ ตัวไหนเสียงเบากว่ากันหรือว่าตัวไหนเสียงดังกว่าเขานะฮะผมก็ลองดูอ่ะเดี๋ยวผมจะเอา keycap ใส่เข้าไปใน switch บางอันนะครับผมอ้าวลืมบอกอีกแล้วนะฮะสำหรับใครที่สงสัยผมว่าน่าจะมีเพื่อนๆคนไหนสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะไอตัวตรงหัวเนี่ยเวลาเราใส่ keycap เข้าไปเนี่ยสองอันนี้เนี่ยมันใส่ร่วมกันได้ไหม แบบนี้เป็นบวกนะฮะอันนี้เป็นบวกแล้วมีขอบนูนขึ้นมา อันนี้ก็สามารถใส่ด้วยกันได้นะฮะไม่มีปัญหาอะไรแน่นเหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูเสียงกันนะว่ามันต่างกันหรือเปล่า เพื่อนๆจะเห็นความต่างระหว่างสามตัวเนี่ยเดี๋ยวผมจะอ่ะเป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับการทดสอบเสียงตัว switch ตัวนี้เนี่ยสำหรับผมแล้วผมรู้สึกว่าตัว tactile เนี่ยจะเงียบกว่าหรือผมคิดเองก็ไม่แน่ใจนะฮะแต่แรงกดจะต้องออกแรงเยอะกว่าตัว linear ฝั่งนี้นะครับผมฝั่งนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะมีเสียงติ๊กติ๊กติ๊กเบาๆอยู่บ้างแต่ว่าไม่ต้องออกแรงกดเยอะกด พิมพ์นานๆหรือว่าเราแบบทำอะไรหรือว่าเล่นเกมเนี่ยมันจะไม่ค่อยเมื่อยนิ้วนะครับผมแต่ตัวนี้เนี่ยผมว่ามันเงียบมากแล้วก็ เนืดๆดีนะฮะก็ได้ feeling ไปอีกแบบหนึ่ง มันเงียบจริงนะตัวนี้มันเงียบเงียบกว่ามากเลยอ่ะแต่ที่ผมลอง กดดูเล่นแล้วคร่าวๆเนี่ยอ่าโอเคเลยแหละต้องมีเพื่อนๆสงสัยอีกแล้วว่าไฟเนี่ยมันอ่ะจะสังเกตเห็นนะฮะตัว switch เดิมๆเนี่ยไฟจะลอดเยอะกว่าส่วนตัว switch ของทาง akko เนี่ยไฟจะลอดน้อยลงเล็กน้อยนะครับผมแต่ก็ยังมีบ้างแต่เมื่อเราใส่ตัว keycap ตัวนี้เข้าไปแล้วเนี่ยไฟอาจจะส่องมาไม่ถึงนะผมประมาณนี้เห็นไหมฮะอ่ะส่วนตัวนี้เนี่ยไฟจะมาแบบเต็ม full เลยฝั่งนี้ก็เหมือนกันไฟอาจจะลอดบาร์ได้ไม่เต็มนะครับโอเคเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ switch จากทาง akko เป็นแบบ switch Silent Switch มีเลือกทั้งสองแบบไม่ว่าจะเป็นแบบ tactile หรือว่าเป็นแบบ linear ใครที่ชอบแบบหนืดๆหน่อยสองจังหวะเงียบๆแนะนำเป็น tactile ถ้าใครแบบต้องการแบบกดง่ายๆเงียบๆแนะนำเป็น linear นะครับผมแต่ถ้าให้ผมเลือกตัวใดตัวหนึ่งผมเลือกเป็นแบบ linear เพราะว่ามันกดง่ายไม่ค่อยเมื่อยนิ้วมือนะครับผมส่วนเพื่อนท่านไหนที่ใช้คีย์บอร์ดที่เป็นแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มี แปดสิบเจ็ด ปุ่มที่ผมแบบใช้ทดสอบรีวิวให้ดูเนี่ยตัวนี้ซื้อมาแค่สองกล่องนะกล่องละสี่ร้อยเก้าสิบบาทกล่องนึงก็มีอยู่สี่สิบห้าตัวนะครับผมก็ถือว่าครบแล้วสำหรับคีย์บอร์ดทั้งตัวนะครับผมก็จะเหลือเศษอยู่สามตัวที่เอาไว้เป็น spare เมื่อแบบเผื่อมีอะไรเสียหายหรือว่าเกิดปัญหาระหว่างเราประกอบแล้วขาเบี้ยวขาหักอันนี้ก็สามารถเอามาใช้ได้เช่นเดียวกันแต่ถ้าใครไม่พอใจในเสียงกดเนี่ยก็สามารถทักหาทางร้าน Keypro ได้นะครับผมตัวนี้เขาก็จะบริการ lube ให้ตัวละเก้าบาทนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการเสียงที่เงียบมากกว่านี้นะก็ลองทักถามทางเพจได้นะผมสำหรับใครที่ซื้อ switch ตัวนี้มาลองใช้งานแล้วเป็นยังไงบ้างนะผมก็ลองคอมเมนต์รีวิวบอกเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจซื้อได้นะว่าเอ้ยแนะนำเป็นตัวนี้นะหรือใครมีเทคนิค lube ก็สามารถมาแบ่งปันประสบการณ์กันได้นะผมสำหรับวันนี้การรีวิว switch silent switch ก็จะมีเพียงเท่านี้ถ้าเพื่อนๆท่านไหนอยากให้รีวิว switch ประเภทไหนเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะแล้วผมจะหา switch มารีวิวให้นะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็นคลิปรีวิวอะไรรอติดตามชมกันได้สวัสดีครับ